สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวคุกกี้ตัวใหม่กัน ในวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยคุกกี้รสชีสรมควัน โอ้โห โคตรเท่เลยใช่ไหม หลายคนเนี่ยอยากให้มันเข้ามา วันนี้มันมาแล้วนะครับ ไปดูข้อมูลกัน ตัวนี้เป็นคุกกี้เกรด epic สายเวทมนต์ตำแหน่งจะเป็นแนวหลังนะครับโอ้ยสายเวทแนวหลังว่ะโคตรเฟี้ยวเลย ต่อมา cool time skill 15 วินาทีสำหรับแนวหลังเนี่ยผมมองว่าพอใช้ได้พอใช้ได้ไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าจนเกินไปนะครับ skill ชื่อว่าควันที่ไม่อาจหลุดพ้นได้ ปล่อยควันแปลกประหลาดออกมา เพื่อล่อลวงศัตรูและมอบการเพิ่มความเสียหายนะครับ พร้อมทั้งรวมศัตรูเอาไว้ตรงศูนย์กลางของควันเฮ้ย อันนี้น่าจะเหมือนกับพวกเอสเปรสโซ่ลาเต้หรือเปล่าที่เป็นการรวบมากองไว้ตรงกลางเนอะแล้วทำให้เกิดการระเบิดนะครับ และทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะโบยบิน โดยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ในกรณีที่เป้าหมายเป็น monster แสดงว่าลงด่านได้นะเนี่ย และจะมอบ buff ผู้พิทักษ์หวนคืน ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีพลังโจมตีสูงสุด 1 ตัว ยกเว้นตัวเองนะครับ เมื่อใช้ skill และจะมอบให้กับคุกกี้โกชิตเป็นลำดับแรก เอาแล้วว่ะ เป็นตัวคู่ combo กับโกชิตนะครับ เฮ้ย มีโอกาสเป็น meta นะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันแบบตึงอะในกรณีที่มีโกชิตอยู่ในทีม อีกทั้งยังมีการปรับให้ใช้ buff ผู้พิทักษ์แห่งเมืองทองคำกับโกชิตบาชิสเค้กแล้วก็ตัวของมันเองนะครับ โดย buff ดังกล่าวจะทำงานก็ต่อเมื่อร่วมการต่อสู้กับโกชิตโอ้โห แน่นอน น่าจะต้องไปด้วยกันว่ะ ต่อมาเป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับ มาดูกัน เป็นธาตุดินนะตัวเนี้ย ความเสียหายจากควันนะครับ เสียหาย 7 ครั้ง นาน 1.4 วินาที เสียหาย 1 ครั้งอยู่ที่ 60.8% ธาตุดินนะครับ ความเสียหายจากการระเบิดนะครับ 638.1% ธาตุดิน บวกกับความเสียหายเป้าหมาย monster เนี่ยอยู่ที่ 535.5% โอ้โห monster คือแบบโดนอ่วมอะ <laughs> ดึงดูดนะครับ หรือว่าการรวบเนี่ยอยู่ที่ 2.5 วินาที เพิ่มความเสียหายเพิ่ม 30% นาน 12 วินาที ซ้อนทับสูงสุดเป็น 2 อันนะครับ ผู้พิทักษ์หวนคืน เพิ่มการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุดิน โอ้โห ตัวสอนมันโคตรเล็กเลยว่ะ 11% นาน 13 วินะครับ เพิ่มความเสียหาย critical ธาตุดิน 17.5% เพิ่มอัตรา critical อีก 12.5% ซ้อนทับสูงสุดก็คือ 1 อันนะครับ ปกป้องผืนดิน ลด debuff ของตัวเองนะทุกคน แค่ตัวมันตัวเดียว 3% นาน 10 วิ เมื่อใช้ skill โอ้โหทำไมน้อยจังวะ <laughs> เพิ่มพลังโจมตีอีก 5% ซ้อนทับสูงสุดเป็น 2 อันนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็น buff ที่ให้โกชิแล้วก็บาชิเค้กนะครับ ชื่อว่าผู้พิทักษ์แห่งเมืองทองคำ เพิ่มความเสียหายการโจมตีธาตุดินของผู้พิทักษ์หวนคืน 15% เปลี่ยนเป็นการเพิ่มความเสียหาย critical ธาตุดิน 25% นะครับ เพิ่มพลังโจมตีของคุกกี้โกชิตเมื่อเริ่มการต่อสู้ 11% เพิ่มการลดความเสียหายของตัวเอง 16.3% กรณีที่มีโกชิตอยู่ด้วยเมื่อเริ่มต่อสู้ เพิ่มพลังต่อสู้ 11.3% เพิ่มการลดความเสียหายของคุกกี้รสบาร์ชีสเค้กอีก 32.5% โอ้ยโคตรเยอะเลยว่ะ 30% นี่คือแบบแม่งถือว่าเยอะมากสำหรับ buff นะเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง กรณีที่มีคุกกี้โกชิตอยู่ด้วยเมื่อเริ่มต่อสู้ใช่ไหมเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดอีก 31.1% เอาง่ายๆอย่างฟีนองอะไรปกป้องเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เราแค่เอาเล่นกับบาร์ชีสเค้กกับโกชีสเนี่ยมันได้เพิ่มมา 30% คือโคตรเยอะเลยนะเว้ยแต่ว่าจะได้แค่สำหรับเจ้าบาร์ชีสตัวเดียวนะครับถือว่าดีมากต่อมา เนื่องจากว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยเราก็จะลองเป็นเซตของโจมตีไปก่อนนะครับออฟลองจะเป็นลดความเสียหายผมมองว่า cool time เนี่ยถ้ามีก็ดีแหละแต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นตัวในแนวหลังไงก็เลยหาออฟ cool time ให้ลำบากหน่อยก็ใส่ไปตามนี้ก่อนละกันนะครับส่วนบิสกิตนี่ก็ไม่แน่ใจว่าเล่นสายไหนขอลองเป็น ลดความเสียหายผสมไปก่อนเพราะตัวดาวยังค่อนข้างจะน้อยใช่ไหมมาแต่ก็ไปลอง test กันดีกว่าเอาการลงด่านก่อนไหม เดี๋ยวขอลงด่านก่อนอันนี้เป็น ID ลูกกิวผมนะครับขออนุญาต test ด่านหน่อยนะไป master เลย master ไกลๆเลยเห็นว่ามี buff เกี่ยวกับ monster ค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่จับ Burning Spike แล้วก็เจ้านักธนูมาใส่นะครับแล้วก็ เอาเป็น อันนี้ดีกว่า Mythic แล้วตัวมันเองเนี่ยเอ้ยมันยืนในแนวแบบแนวแปลกๆนะ <laughs> ยืนคู่กับตัว ฮิวนะครับเป็นกรณีที่แบบเท่ดีผมมองว่าใช้ได้ ใส่ไปแบบนี้เลยอันนี้จะเป็น อะไรเอ่ยตัวนี้ บาชีเค้กตวง <laughs> ไม่เอาบาชีไม่ได้นะครับ เฮ้ยทำไมทีมมันแปลกๆวะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอาเป็นเฟอร์เลสก็เฟอร์เลสก่อนดีไหม แบบนี้นะครับ มาลองดูจังหวะภายในเกมว่ามันสามารถที่จะควบคุมเหล่า monster โดยการรวบแล้วก็ทำ damage ได้ดีขนาดไหนนะครับ ผมจะให้มันออก skill ตัวเดียวแล้วกันเนอะอะไรกดเขาตัวเดียวพอ ปุ๊บนี่นะครับ skill เป็นการพ่นควันไปแล้วโอ้โหแรงมาก บอกตรงๆว่าแรงพอสมควรนะครับแต่ว่ามันได้อานิสงส์จาก อันนี้ไงจากตัวอื่นภายในทีมแต่ว่า episode master 5นี่ก็ถือว่ายากมากนะครับนี่เป็นไงมีการกระเด็นแล้วก็กระเด้งอย่างที่บอกว่ามีการโบยบินนะครับแล้วเป็นการรวบด้วยภายในตัว monster นี่คือแบบโดนหนักจริงว่ะแสดงว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัว damage ที่ดีมากๆในการลงด่านนะครับดูจาก skill ดูจากคุณภาพแล้วผมว่าใช้ได้เลย อ่ะปรับเป็น2นะครับทุกคนดูนะปึ้งเห็นไหมเด้งเดียวกระจุยอ่ะ <laughs> แรงจริงแรงจริงแต่ว่าเรายังไม่ใส่โกชิตไปในทีมเลยลืมไปเลยลืมใส่โกชิตไม่เป็นไร อันนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบของการลงด่านผมมองว่าลงด่านได้แน่นอนเพราะว่า skill เขามาทางนี้นะครับมาจ๋าเลยส่วน arena นี้น่าจะมีโอกาสนะถ้าเกิดว่าตัวมันดาวเยอะ damage แม่ง แรงอะ แรงมากครับกระเด็นกระดอนเลย12ล้านในการตี monster ถือว่าผ่านอันนี้ผมให้ผ่านเลยสัมผัสได้ว่าการรวบการโบยบินของเขาเนี่ยดีเอาวันนี้บอกก่อนว่า arena เนี่ยมันเพิ่งจะ reset season นะครับดังนั้นเราจะไม่เจอคู่แข่งที่แบบตึงจนเกินไปดีเลยได้ลองทีมแบบตึงเปรี้ยๆอ่ะไม่แน่ใจว่าตัวไหนเนี่ยมันจะตกจาก meta นะครับเราก็ขออนุญาตจับ คุกกี้โกชิสแล้วก็เจ้านี่มาเล่นคู่กันเลยโกชิสใส่เอาเป็นดักอเวกออกก่อนผมอยากลองเป็นแก๊งนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวใหม่ล่าสุดนะ นี่ถ้าใส่โอ้โหมันต้องแทนเฟอร์เลสอะแทนเฟอร์เลสไปโอ้โหทีมแม่งโคตรแปลกเลยว่ะ <laughs> ยืนกันแบบนี้นะครับ ยืนกันแบบนี้เลยนะครับทุกคนว่าไงพอได้ไหมก็ชิดอเวกก็ยังไม่ได้ทำการรีวิวเลยแต่เดี๋ยวค่อย นี่นะครับอย่างที่บอกก็ใส่โจมตีเดี๋ยวถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราค่อยกลับไปใส่ลดความเสียหายเนอะปึ๊บ ปึ๊บอันไหนเดียวกันนี่ ID เขานะไม่ใช่ ID ผมก็เลยงงๆอยู่เอามา ลอง test กันหาตึงๆก่อนคนที่เป็นทีม meta อันนี้ meta นะครับ ให้ดูการต่อสู้แล้วกันถ้าเกิดว่าเรากดเป็นการต่อสู้ไวเนี่ยบางทีเราจะไม่เห็นจังหวะภายในเกมว่าเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับในกรณีที่ไปกับโกชิสนะ ดูทุกคน buff ที่เพิ่มขึ้นมาก็ค่อนข้างจะแน่นจอมากนะครับแต่ว่า Mystic ยังคงเป็น2วิเหมือนเดิมนะตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างเปราะเลยดูจากการเล่น ค่อนข้างจะโดนหนักสาหัสมากนี่ครับแต่ว่าโกชิสเวมันโคตรโหด ตื่นมาเด้งตื่นมาเด้ง เฮ้ยทีมนี้ก็พอได้ครับ damage จะเยอะหน่อยแต่ว่า ตัว heal เนี่ยค่อนข้างน้อยนะตัว heal คือแบบค่อนข้างน้อย damage นะครับ ทำไมมันสู้ตัวอื่นไม่ได้เพราะว่า skill มันออกช้าไงแล้วทีนี้คือแบบ กว่าจะได้ run นะรอบการออก skill มันช้าเดี๋ยวลองดูจากทีมแก้แค้นโอ้ยลูกกิวผมปล่อยเลย มา ของจริงกันดีกว่าอันนี้น่าจะยากแหละค่อนข้างจะยากมากนะครับเพราะว่าแต่ละคนคือแบบสิงสารสัตว์ไอดีนี้ก็จบ Grand 2สบาย Grand 3สบายมากนะครับปุ๊บเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ถ้าเกิดว่าจัดอยู่ในทีมนี้มันออก skill เป็นตัวสุดท้าย แต่ว่าโกชิตมันโหดจริงโกชิตโหดจริงนะครับแต่ว่ายืนไม่ได้นะครับทุกคนหรือว่าต้องหาทีมเป็นทีมรูปแบบอื่นก่อน Mythic หรือนักธนูไปวะทุกคนคิดว่าไง หรือนักธนูจะไปดี ยังไม่แน่ใจทีมนะครับว่าทีมไหนมันดีบ้างไม่ดีบ้างอันนี้เราก็มาลอง test ให้ดูจังหวะอ่ะอีกสักครั้งถ้ามันไม่ได้ในแกงนี้เราค่อยไปปรับทีมกันนะครับแต่โกชิตมาเล่นกับสมบัติสมบัติกดทรายถูกแล้ว แต่ว่าเจ้านี้ผมยังไม่เห็นถึงการทำ combo อะไรเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอก มันออก skill แล้วตัวเขาค่อนข้างจะเปราะนะครับมันจะตายไวนิดหนึ่งเนี่ยโอ้โหมิสซิกเอาไม่อยู่จริงว่ะตัวเดียวผมว่าฮิวยากนะ โอ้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 โกชิตโกชิตแต่โกชิตมันบึ้มจริงโกชิตบึ้มจริง <laughs> ตาย โอเคปรับทีมว่าทีมนี้ผมว่าไม่น่าใช่แล้วไม่น่าจะไปด้วยกันได้นะขออนุญาตเซตทีมใหม่ละกัน แต่ damage นะครับ damage ในการเล่นเนี่ยผมมองว่าจังหวะคือมันตายก่อนที่จะออก skill ในหลายช่วงเลยทำให้มันดูน้อยถ้าเกิดว่ายืนจนจบอะเราถึงจะตัดสินมันได้นะ เอาเป็นว่านักธนูออกก่อนไหมแล้วไปใส่เจ้า บาชิสมันสายป้องกันหรือเปล่าวะเฮ้ยสายจู่โจมสิ จู่โจมบาชิสนะครับขออนุญาตลองนะ ไม่รู้ว่าทีม meta มันจะเป็นประมาณไหนนะครับ เราต้องลองทีมก่อน ลดความเสียหาย ไม่มีเลยว่ะ อ่ะอันนี้ไปก่อนแล้วกันยืมหน่อยนะครับ Dark Shock ผมยืม Dark Shock มาใส่ก่อนแล้วก็ตัวเขา ใส่เป็น ลดความเสียหายดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดใส่เป็น cool time เนี่ยบางทีมันไปแย่งอันส่วนของ Mystic ในการออก skill นะครับ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นการ combo ของ3ตัวนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับแล้วเป็นธาตุดินเหมือนกันด้วยนะมา ว่ามันจะ meta ไหมหรือว่าจะเป็นแค่โกชิสตัวเดียว บัตเตอร์แฟรี่คือตอนนี้มันดูทีมไม่ได้เลยเว้ย season มันเพิ่งจะรีและเซิร์ฟเพิ่งจะเปิดเมื่อเช้าทำให้หลายคนยังไม่รู้กันว่าจะเซตทีมประมาณไหนเฮ้ยโอ้โกชิแตก มันเร็วไปไหมเฮ้ย damage ก็ได้อยู่นะทีมนี้ก็ดูพอไหวนะครับดูพอไหว Burning Spike แตก ต้องลองหา top เซิร์ฟอะแต่ว่าตีตอนนี้ผมว่า damage เขาอะมันเริ่มจะไม่แรงอย่างที่คิดแล้วว่ะ <laughs> ในการลงด่านเหมือนจะดีนะแต่พอเล่นจริงอะด้วยความที่ตัวมันเปราะไง กำลังจะอวยเลยแต่ตัวแม่งเปราะไปหน่อย หรือเราจะ เอาตัวใดตัวหนึ่งออกก่อนอันนี้ออกก่อนละกันแล้วก็ใส่เป็น Dark Awake อาจจะดีกว่าไหม สายป้องกันสายจู่โจมเหรอ สายจู่โจมมานี้นะครับ ลองเป็น Dark Awake ละกันส่วน buff ผู้นำลืมให้ดู buff ผู้นำเลยถ้าเกิดว่าเราจัดเจ้าโกชิตเป็น buff ผู้นำนะครับเลือกคุกกี้ที่มี Stone หรือ Awake เป็นผู้นำจะมีการใช้เอฟเฟกต์ถัดไปพรแห่งผืนดินเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของเหล่าคุกกี้ธาตุดินเมื่อเริ่มการต่อสู้ 25% ก็คือไม่ได้มีผลมากขนาดนั้นนะ แต่ก็ลองดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามันจะไหวไหมอะไรอ่ะอ๋อต้องมีการเลือก buff ผู้นำใช่ไหม ตั้งค่าผู้นำผมเลือกเป็นนี้ก่อนละกันของโกชิตจะได้ดู combo แต่ตอนนี้ชีสลมควันลงด่านผมให้ผ่านนะรู้สึกว่ามันแรงจริงแต่พอเป็นการเล่นใน arena เนี่ยจังหวะมันจะค่อนข้างค่อมๆนิดนึงเดี๋ยว ผมไม่กล้าตัดสินมันเราต้องลองให้ลึกกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับมันอาจจะยังไม่เจอทีมแต่ว่าเอ้ยแต่ว่าเนี่ย damage เริ่มมาแล้วนะ Dark Awake นะครับโกชิตยืนไม่ไหวมิสติกแตกกระจุยไปเลย มิสติกแตกกระจุยนะครับสู้ meta เก่าไม่ได้ว่ะเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นหรือเราจะไปใส่เป็นลดความเสียหายดีไหมเพราะว่ามันเอามาสนับสนุนโกชิตจ๋าๆเลยดู top เซิร์ฟซิว่าเขามีการเปลี่ยนทีมบ้างหรือยังเนี่ยพอเปลี่ยนทีมปุ๊บเหมือนว่าเบอร์นิสไปนะครับจะอยู่เป็นตัวแรกของทีมเขา ฟินองเซียก็เริ่มมีแล้ว เนี่ย ผมว่า ดูจากทรงนะ ครับ ไม่น่าว่ะไม่น่าติด meta เพราะว่าเบอร์นิสไปเนี่ยไปกับโกชิตแล้วก็มีเฟอร์เลสมี แสดงว่าจะเป็นแกงนี้ดาร์กอเวกหลุดเหรอโอ้โหดาร์กอเวกหลุด meta นี้แบบเศร้าเลยนะเห็นไหมแสดงว่าเจ้าตัว ชีสลมควันนี่น่าจะยากแล้วถ้า ไม่เห็นมันอย่างเงี้ยอาจจะมีทีมธาตุดินนะเฟตูชิเน่นะครับแต่ว่า ไม่เจอชีสลมควันแบบจริงจังเลยนะ โอเค น่าจะพอเห็นแล้ว <laughs> เป็นโกชิคู่กับ ไอ้นั่นมากกว่าคู่กับ meta เก่าแค่ว่าเอา Dark Awake ออกไปนะครับมิสติกไม่ร่วงจริงอ่ะอีกสักครั้งหนึ่งละกัน เพื่อจะแบบสู้ได้บ้าง อย่างที่บอกมันมีจุดบอดตรงที่ปริมาณการ heal ต่างๆนะแอบจะน้อยเกินไปนะครับงั้นเดี๋ยวเอา Dark Awake ออกก่อนผมขอลองเป็นเฟอร์เรสก็ได้นะครับ แอบเสียใจนะถ้าเกิดว่า epic ตัวใหม่ไม่ได้เป็น meta ใน arena เนี่ยไปเป็นลงด่านเนาะ โอเคเฟอร์เรสมีแล้วความเสียหาย 27% 26 29อ่ะโอเคครับมาดูกันว่ามันมีอนาคตไหมแต่ส่วนตัวผมว่าลงด่านมันดีอะแต่พอมาเล่น arena จริงจังเนี่ยมันยังนิ่งๆอยู่แต่เหมือนจะเห็นคนแชร์ทีมกันตามกลุ่มนะครับเราอย่าเพิ่งมาตัดสินมันเอาเป็นว่ารอดูจาก top เซิร์ฟไปก่อนประมาณวัน2วันแล้วกันถ้ามันเจอเยอะระบาดหนักก็แสดงว่าน่าจะเป็น meta แต่จากที่ผมเล่นนะเวลาเนี้ยรู้สึกเลยว่ามันยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับในการเล่นสำหรับเจ้าชิ้นลมควัน พูดตามตรงเลยคือแบบไม่เท่าไหร่ เฉยๆมากอ่ะโอเค รอเปิดดาวได้เยอะแล้วทุกคนก็มาส่องกันในที่อันดับ top เซิร์ฟนะครับได้ทุกเซิร์ฟเลยถ้าเจอกันเยอะมันก็เป็น meta แต่จากเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นทีมของอันดับที่9เนี่ยน่าจะเป็น meta นะเพราะโกชิตมันได้อยู่ในทีมแล้ว เนี่ยก็จะมีโกชิตถ้าเป็นแก๊งนี้นะนักธนูหลุดไปอันนี้เป็น meta ที่อาจจะเป็นอันที่1นะครับหรือกรณีก็จะเป็นแก๊งนี้ที่เป็น ทีมที่ไม่มี Dark Awake นะครับ ใส่เป็นโกชิต Awake เข้ามาแทน Dark แล้วที่เหลือก็จะเป็นตัวเดิมๆอ่ะมิสติกนักธนูแล้วก็เฟยและคิมสดนะครับโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ